นั่นท่านถึงให้พิจารณาใจพิจารณากาย ใครเป็นตัวทุกข์ไม่ใช่ใจเรานะ ใจนะมันทุกข์นั่นถ้าเราตายแต่สังขาร แต่วิญญาณนี่มันตายไม่เป็น นั่นท่านเลยเรียกว่าบุญและบาปพาเราไปเกิด บุญที่สะสมมานี่อย่างที่เรามานี่เขาเรียกมาสะสมบุญจะละกิเลส บุญตัวนี้จะนำเป็นตัวนำพาเราไปเกิดภพชาติต่อไป เพราะเรายังละกิเลสไม่ได้ มองเห็นโทษนี่ มองเห็นภัยว่าการเกิดก็เป็นทุกข์ การแก่ก็เป็นทุกข์การตายก็เป็นทุกข์ นั่นเห็นไหมล่ะ นี่แหละให้เราพิจารณาใจเราเนี่ยจิตดวงนี้มันตายไม่เป็นนั่น <coughs> ทำตายเป็นก็คงไม่มาเกิดนี่มันตายไม่เป็น แต่เลยเรียกบุญพาไปเกิด ไม่ใช่เทพเจ้าเราเทวดาอินทร์พรหมที่ไหนพาไป ก็บุญเนี่ยนำพาดวงจิตเราไป นั่น พระองค์เจ้าถึงให้เราเนี่ยสร้างบุญมากๆให้ทำบุญให้ทานให้รักษาศีลให้ภาวนา ให้มันปฏิบัติธรรม เพื่อ ส่งเสริมตัวเอง ให้มีสติมีปัญญารอบรู้ เราจะได้รู้ว่าบาปอะไรกรรมคืออะไรบุญคืออะไร สวรรค์อยู่ที่ไหน นรกอยู่ยังไง พรหมโลกอยู่ที่ไหนนิพพานที่ไหนจะได้รู้นั่นนะ ก็เราเป็นคนเรียนรู้เลยทีนี้เป็นคนแก้กิเลส เพราะกิเลสในหัวใจเรามันไม่ที่อื่น ฉะนั้นเราคิดให้ดีคิดให้เป็น นั่นแหละผู้เกิดมาไม่ประมาทชีวิต และไม่ดูถูกตนเอง จะดูถูกยังไงร่างกายนี่ มันเป็นทรัพย์อันประเสริฐแล้วจะดูถูกมันได้ไงนะ เป็นทรัพย์อันเลิศนะ ไม่ใช่ว่าสมบัติเงินทองนะ ไม่ใช่ ร่างกายนี่แหละเป็นทรัพย์อันประเสริฐของใจเรา เกิดมาแล้วเห็นเลยก็ทำมาหากินนี่อยากได้เงินก็พาร่างกายไปหางานหาเงิน อยากฟังเทศน์ฟังธรรมก็พาร่างกายมาฟังเทศน์ฟังธรรม อยากปฏิบัติธรรมก็พาร่างกายปฏิบัติธรรมอยากละกิเลสก็พาร่างกายละกิเลส นี่ เห็นไหมล่ะนะ เวลาโกรธโมโหขึ้นมาก็ดับที่ใจนี่นะ นั่นแหละ แต่ถ้าโมโหขึ้นมาแล้วไม่มีร่างกายมีแต่วิญญาณมันจะเอาอะไรไปทำล่ะ เมื่อมีบุญเมื่อไม่ตายแล้วอยากเอา ทรัพย์สมบัติที่ไหนไปทำบุญให้ทานนะ เพราะไม่มีร่างกายตัวตนนั่น เพราะฉะนั้น ท่านให้เรียกว่ามีสติรู้กับใจเรา ให้พิจารณาใจเรา อย่าไปดูถูกว่าตัวเองบุญน้อยวาสนาน้อย นั่นแหละคนดูถูกนั้นไม่ทำยิ่งแต่กรรมหนักนะ แต่คนไม่มาเกิดมาพบนิชาตินี้เราจะรีบ สร้างบารมีให้มาก นี่ผู้ไม่ประมาทนะ ไม่ทะเลถลายไปนั้น มัวเมาในกิเลสตัณหา นะ เห็นไหมไม่ประมาทตัวนี้ นี่ผู้ไม่ประมาทผู้ไม่ดูถูก เมื่อบุญมากก็ไปของมันเองนั่นแหละนะ เห็นพระเจ้าพระนานทั้งหลายนั่นแหละท่านสร้างบุญอย่างนี้แหละ ตอนท่านจะตรัสรู้นิพพานได้ก็ทำเหมือนพวกเรานี่แหละ ทำมากไปมากไปก็ถึงของมันเองนั่นแหละ ก็เหมือนเราเดินทางนะเราจะไปที่ไหนนี่เรามาจุดหมายนี่ รถก็มาถึงจุดหมายปลายทางเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพักที่ไหน รถก็พาไปถึงจุดหมายปลายทางนั่นท่านเรียกว่าบุญเนี่ยเหมือนรถนี่แหละ เราอยากไปไหน มันก็นำพาเราไปอย่างนี้แหละบุญ นะบาปเหมือนกัน เราอยากไปไหนล่ะไปนรกขุมไหนล่ะก็บาปนำพาไปถึงขุมที่มันทำเอานั่นแหละนะ จะแจ้งใครมาแก้บาปแก้บุญให้เราล่ะ แก้ตอนยังมีชีวิตนี่ยังเป็นคนนี่แหละ นี่แหละเราแก้ ต่ออายุให้เองตอนนี้ทำบุญในตัวเองตอนนี้แหละนะ ทำไม่ทำตอนนี้จะไปทำเวลาไหนล่ะ เขาเลยอย่าน้อยใจตัวเองอย่าบ่นว่าวาสนาน้อยบุญน้อยทำไม่ได้ อย่าไปคิดอย่างนั้นถ้าคิดอย่างนั้นก็หมดโอกาส ที่จะสร้างบุญสร้างบารมีคำว่าบุญนี่นะ ทำได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยนะ เด็กเล็กหนุ่มสาวแก่ชราทำได้นะนั่งภาวนาเนี่ยทำได้ทุกเพศทุกวัยนะ ทำไม่ได้แต่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันทำไม่ได้หมูหมากาไก่เนี่ย ช้างม้าวัวควายเนี่ยมันทำไม่ได้หรอก เพราะเป็นสัตว์เดรัจฉาน มันรับกรรมเกิดมารับกรรม แต่มนุษย์เราเกิดมาสร้างบุญ สัตว์เกิดมารับกรรมมีหน้าที่รับกรรมอย่างเดียวเนี่ย เป็นมนุษย์ถึงจะหูหนวกตาบอดก็นั่งภาวนาก็ได้นะ นั่งภาวนามีสติรู้นะ นั่น บุญนั่นเป็นมนุษย์นั่นแหละ พระเจ้าถึงไม่ให้เราเนี่ยดูถูกตนเองไม่ให้มาตนเอง นะให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในศีลในธรรม ให้คำนึง นึกถึงทุกลมหายใจเข้าออก ว่าเราบุญนี่ยังไม่มาก บุญยังไม่เต็มบุญยังไม่มากพอ เราก็รีบสร้างเอาเสียก่อนร่างกายจะแตกจะดับ นี่แหละผู้ไม่ประมาทนะ ผู้ไม่ประมาทตนเองไม่ดูถูกตนเองและไม่ดูถูกคนอื่นด้วยคนประเภทนี้นะ ไม่ดูถูกคนตัวเองไม่ดูถูกคนอื่นด้วยนะ ยังสอนคนอื่นให้สร้างคุณงามความดีนี่นะเนี่ยนะคนประเภทนี้นะ มองเห็นโทษเห็นภัยถ้าเรียกมองเห็นโทษเห็นภัยในการเกิดการตาย มันมีแต่ทุกข์ทางนั้นการพลัดพรากจากกัน มีแต่เรื่องทุกข์กันนะ นั่นแหละ เราต้องเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าเชื่อมั่นในพระธรรมเชื่อมั่นในพระสงฆ์ ว่าท่านไม่หลอกลวงเราแน่ผู้เห็นจริงเป็นจริงรู้จริงเห็นจริงท่านไม่หลอกลวงแน่นอน ไอ้คนที่ไม่รู้เนี่ยหลวงพ่อก็รับประกันไม่ได้นะ มันมีหลายประเภทพระเราเนี่ยมีหลายประเภททุกวันนี้เนาะ มีทั้งพระบวชเอาเองก็มีพระปลอมนั่นแหละบวชก็ ขอเรียอะไรชาวบ้านไป หรือไม่บวชเอง มันก็บวชกับจากอุปชาน่ะจะไปสร้างสำนักนะหาอุบายหาเงินหาทองนั่นแหละนะ มันมีมากมายในเมืองไทยเราเนี่ยเดี๋ยวนี้ขยายไม่ ทั่วหลายประเทศแล้วแหละ นี่เป็นอุบายของ คนไม่สิ้นกิเลส อยากได้ทรัพย์คนอื่นมาเป็นทรัพย์ตนเองก็หาอุบายนั่นแต่ละ มุสาวาทไหมนี่ หลอกลวงคนอื่นเขาเนี่ย หลอกลวงตัวเองไม่พอไปหลอกลวงคนอื่นอีก มันจะมีศีลมาจากไหนล่ะลองคิดดูเนาะ ศีลห้ายังไม่มีเลย มุสาวาทเขาอยู่ นั่นแหละ มันจะบริสุทธิ์มาจากไหนเนาะลองคิดดูดีนะ เขาเรียกให้ใช้ปัญญาพิจารณาเหตุผลเรา จะเชื่อคนศรัทธาพระ ศรัทธาบุคคล เราต้องมีเหตุมีผลอย่างนี้แหละก่อนที่จะศรัทธาคน ใครสักคนหรือศรัทธาพระอาจารย์หลวงปู่หลวงอาหลวงตาสักรูปหนึ่งต้อง มีเหตุมีผล นี่เขาให้คิดอย่างนี้ ถ้าท่านเอาไปแล้วสร้างประโยชน์ให้แก่ชาวโลก อันนี้ท่านไม่เอาเข้ากระเป๋าตัวเอง นี่แหละผู้ละกิเลสได้ นั่นแหละ จะเอาไปแล้วข้าง ไปสร้าง เข้ากระเป๋าตัวเองไม่ได้หรอกนะ ก็เราอยากได้บุญนั่นแหละชาวพุทธเรานะ นี่ก็เราทำบุญที่ไรก็ปรารถนาหาแต่พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งเป็นที่ทำบุญ นี่คนคิดเป็นก็จะคิดอย่างนี้แหละ ไม่ใช่ว่าทำบุญเรื่อยไปวัดไหนก็ทำพระไหนก็ทำ อันนี้เขาเรียกเป็นสิทธิของบุคคลเราก็ไม่ว่ากันอันนี้หลวงพ่อก็ไม่ว่าเรา เป็นความคิดของคนแต่ละคน นะมันต่างกันตรงนี้เลยเกิดมามนุษย์มันถึงต่างกัน ปัญญามันถึงต่างกัน ให้เราคิดเอาพิจารณาเอาใคร่ครวญเอาเนาะ มันก็มีเหตุมีผลของมันอยู่นั่นแหละเนาะ นี่นะ ที่โยมมานี่ก็ มาคนเดียวใช่ไหมนี่มานั่ง โยมบ้านนี่แหละเนาะ
ครับ
โอ้ มาคนเดียว โอ้เห็นพระมาก็เลยมาดูเนาะ เดี๋ยวเห็นญาติโยมมาเยอะเนาะ
ครับ
มาอะไรกันนั่นน่ะเนาะ อาตมาก็พาญาติโยมมาอย่างนี้แหละ ออกไปเดินไปเรื่อยเรื่อยไปนี่แหละ คนไหนสมัครใจก็มา มาต่างคนทิศต่างถิ่นนั่นนะมันไม่ใช่มาจากบ้านเดียวที่เดียวนะ กรุงเทพก็มีนั่น เพชรบูรณ์ก็มี โคราชก็มีนะโอ้หลายสถานที่ นะขอนแก่นก็มีอุดรก็มีเนาะ นู่น มาจากนู่นอำนาจก็มี นี่มาจากหลายถิ่นหลายที่ไม่ใช่มาที่เดียวกัน มาดินข่าวก็มา ชุมนุมกัน มาประชุมกันชุมนุมกัน แล้วออกปฏิบัติธรรมนะ เพื่อเสริมปัญญาเสริมบารมีนะ ล้วนแต่เชื่อมั่นเขาก็บอกพูดง่ายๆเขาเชื่อมั่นหลวงพ่อนะศรัทธาหลวงพ่อนะหลวงพ่อ นะหลวงพ่อก็พาไปอย่างนี้นะ เชื่อมั่นว่าหลวงพ่อไม่หลอกลวงไม่โกหกแน่นอนนะ นี่ลองคิดดูเนาะ ลองพิจารณานี่มาด้วยกัน5-6 คืนนี่เลย ลองถามเนี่ยหลวงพ่อหลอกลวงไหมถามทุกคนหลวงพ่อโกหกไหมเนาะ หลอกลวงเงินญาติโยมไหมเนี่ย เนาะ <laughs> มาอย่างนี้เนาะเสียการเสียงานไหมนั่นแหละ นะเขาเรียกว่าสมัครใจ ไม่ได้อ้อนวอนไม่ขอร้อง ไม่ได้เชื้อเชิญหลวงพ่อนะไม่เคยอ้อนวอนขอร้องเชื้อเชิญ เมื่อผู้ได้สมัครใจก็มา